แซ่บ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 ถึงเผ็ดถึงแซ่บแซ่บเข้าถึงสวงแซ่บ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 
ตัวเองกินส้มตำมีตอนมันด้วยนะ
กินไม่เป็น เหี้ย
ขั้นตอนการตำบักฮุงมันบ่ยากยงโปรดฟังให้
ยอดเลยพี่
เบิ่งสุดสีปลาแดก สีกเป็นน้ำนะจังหวะกลางออกเพราะ กูไม่เคยกิน
สมัยอยู่ออสเตรเลีย ออสเตรเลีย กินแต่ปลาทั้งโก สมัยไปอยู่เดนมาร์กก็กินแต่ปลากระป๋อง พอมันให้เมียอีสานให้กินเป็นเลย อร่อยอร่อยครับ
เป็นไงกูไม่เคยกิน
มันหอมไหมเอ๋มันไม่เหม็น
มัน บ่เป็นเหม็นมันบ่เป็นเหม็นๆมันหอม
ไม่เหม็นเลย
แซ่บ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 ถึงเผ็ดถึงแซ่บแซ่บเข้าถึงสวง